สวัสดีปีใหม่นะครับ Happy New Year ย้อนหลัง
<laughs>
เอาความพัฒนาข้ามปีมาเลยจริงๆ
ครับ
ครับ
เออนั่งทำงานไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยสองคนเป็นไงบ้าง
โอ้ยสาธุฮะทำได้อีกฮะ
เอาสาธุ เออ
ฝากพี่ๆด้วยครับผม
จริงๆเอางานมันเข้ามาเยอะขนาดไหนสำหรับตั้งแต่ปลายตั้งแต่ปีที่แล้วมาถึงปีนี้แล้วอะเก่ง
ได้ครับ
เยอะขนาดไหนนะฮะ โห เห็นที่พี่ๆเขา list ไหม
เออ
ตั้งแต่ตั้งแต่ pilot
เออ
ตั้งแต่ pilot มา เขาบอกว่าตามมาเจ็ดสิบกว่างานนะฮะ ครับ ใช่ไหม
เจ็ด เจ็ดสิบกว่างาน
น่าจะประมาณ
คิดว่าครับคิดว่าก็เป็น
ครับ
เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับพวกเราเหมือนกัน เพราะว่าก็เราก็ไม่คิดเนอะว่าหลังจากแบบ pilot แล้วเราจะได้ทำงานตลอดเรื่อยมาขนาดนี้อะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณทุกแรง
ครับ
support นะครับแล้วก็ทุกๆลูกค้าที่แบบน่ารักกับKengNamping มากๆแบบให้โอกาส
ครับ ขอบคุณพี่ๆลูกค้าทุกคนด้วยครับผม
ใช่ถึงแม้ว่าเราจะเอ่อพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่า
ครับ
เราก็ได้โอกาสพูดในงานสำคัญหลายๆครั้งอะไรเงี้ยครับก็
เออ
ครับ
ดีใจมากๆครับ
ไป
แต่
อยาก
เราก็ขายเก่งนะลูก
เออ
ทุกอย่างมันฟังแล้วรู้สึก
เราขายเก่ง
ขาย KengNamping ครับขาย
เอ้ยอยาก
เออ
KengNamping
อาขายเก่งนะ
ขายเก่ง
ใช่ขาย
ขายเก่งน้ำปิง
น้ำปิงเออ
ขายเก่งน้ำปิง
เออ
เพราะว่าไปไหนลูกค้าพูดแบบว่าขายของให้ลูกค้าแบบประทับจิตประทับใจเขาแบบ
โอ้ยขอบคุณคร
ชูดเก่งน้ำปิงตลอด
ขอบคุณมากเลัยครับ
บ
ขอบคุณครับผม
มีเคล็ดลับอะไรในการขายของไหมคะ
จริงๆเอาพี่เก่งก่อนเร็ว
ครับ เคล็ดลับเหรอฮะ
เออ
เคล็ดลับก็ขายด้วยความจริงใจฮะ
โอ
เอ
พูดตรง
้ย
อ
เราดีก็บอกว่าดีครับผม
เออ
เออ
ส่วนใหญ่ใครเป็นคนขาย
น้องครับ
เนาะใช่ไหม
ไม่วันวันนี้เขาก็ขาย
เออ
อ่า
ตั้งแต่ยังไม่ถึงงานเลย
เออ
เออ
เพราะว่าเขาบอกเขาขายแบบจริงใจใช่ไหมครับ
ครับ
แต่วันนี้เขามาเปิดอกขายของ
เปิดอกเลยเปิดอกแบบจริงใจ
แล้ว กระดุมคือคืออะไร
ครับผม ก็
คือไม่ต้องจริงใจขนาดนั้น
อย่างอย่าง อย่างที่บอกว่าเราจริงใจกับพี่ๆทุกคนนะฮะก็ขายแบบเปิดอก
เออ
เออ
แบบจริงใจครับผม
เออ
แล้วในขณะที่หนูถึงคอ
หนูห่อหมดเลย
อ๋อ
แต่ก็เป็นความจริงใจในหลากหลายรูปแบบไงครับ
จริงใจจากข้างใน
ข้างใน
อ่า ครับผม
ก็เป็นอะไรที่ลูกค้าก็น่าจะประทับใจหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ
ครับ
แต่เหมือนว่าเราเก่งนึกอะไรไม่ออกจะหันมองน้ำปิงแล้วก็อ่ะจะมีคนมาช่วยทันที
คือขาดขาดน้องไม่ได้จริงๆฮะ
โอ้
คือไปไหนเราเราต้องไปกันเป็นคู่ฮะ
เออ
ใช่
น้องเหมือนขาด
เออ
ขาดน้องเหมือน
ขาดค่ะ
เหมือนขาด ขาดน้อง
ขาดน้อง
ครับ
เออเอาพูดให้รู้เรื่อง
สมมติว่าเป็นอวัยวะในร่างกายเออสิ่งที่สำคัญ
เออเป็นอะไรดีอ่ะ
เออ เป็นไรดีอะ
โอเคขาดน้องไม่ได้
เหมือนเหมือนเหมือนขาดเอ่อขาดสายตาของเราฮะ
<laughs> โอ้โห
เพราะว่าอยากให้น้องอยู่ในสายตาตลอด
โอ้โห
ครับผม
แต่แต่น้ำปิงเหมือนรู้ใจเขาเลยนะเวลาเขาหันมามองปุ๊บเรานี่จะทันทีเลยรู้เลยว่า
เนี่ย
ปกติ
เขาต้องการอะไร
ไม่ปกติเรานัดกันอยู่แล้วครับเพราะว่าเราจะจริงๆตั้งแต่เราเริ่มเป็น partner กันเนี่ยเรามีแบบว่าเหมือนต้องมีสอบใบขับขี่ก่อนเงี้ยสอบใบการเป็น partner ก่อนเราจะให้นั่งประชุมเลยว่ามันจะมีการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือทางสายตา
<laughs> ครับ
หรือสัญญาณมืออะไรเงี้ยครับเราจะต้องมีเผื่อในกรณีที่
เออ
partner เราต้องการความช่วยเหลือมันก็จะมาถึงทันทีเลยอะไรครับ
อืม ครับ
ก็จะหันมาอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งก็ ดีใจที่ได้อยู่ช่วยเขาครับ แต่ในช่วงนี้เขาก็เก่งขึ้นนะครับ
เออ
ครับ
คือไม่ต้องมีเราเขาก็เขาก็เขาก็เก่งอยู่
โอ้ไม่หรอกฮะ
ไม่หรอกนะ
ครับผม
ไม่ไม่มีได้ไหมไม่มีได้ไหมบางงาน
ไม่มีไม่มีไม่ได้ฮะ
เออ
มีแล้วสบายใจ
อ่า
ครับผม
ชื่นใจไหมเขาพูดขนาดนี้แล้วเนี่ย
ค่อนข้างชื่นใจครับ ก็เป็นอะไรที่ ฟังแล้วเราก็ดีใจแล้วกัน แต่ว่าก็แน่นอนแหละ มันก็ต้องมีงานที่เขาต้องไปทำคนเดียวบ้างอะไรบ้างอยู่แล้ว เพราะว่าเขาก็เป็นพี่ดาราระดับแบบ
พี่ดารา
หนังใหญ่
พี่ดารา
แล้วก็เราก็ส่งกำลังใจเชียร์กันตลอดอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวนี้เขาก็พัฒนาขึ้นเยอะ เชื่อว่าหลังจากนี้เขาน่าจะแบบ เขาน่าบางทีเขาอาจจะไม่ต้องหันมาหาน้ำปิงบ่อยแล้วก็ได้อะไรเงี้ย อาจจะเป็นน้ำปิงหันมาหาเขา
หันมาบ่อยๆหันมาบ่อย
เวลาน้ำปิง เวลาน้ำปิงหันไปหาเขาแล้วเห็นอะไร
อะไรนะครับ
เวลาน้ำปิงหันไปหาเขาแล้วเห็นอะไร
เวลาน้ำปิงหันไปหาเขาเหรอครับ ช่วงหลังๆมานี้มันเป็นหันไปมองเวลาที่เขาทำพฤติกรรมแปลกๆครับ แต่มันจะแปลกๆ
ยกตัวอย่างเช่น
เช่นอยู่ดีๆเขาก็จะชอบเก๊ก
อ๋อ
เขาจะติดแอค แล้วน้ำปิงก็จะ
เออ เออ
พี่เป็นไรอะครับ นี่เป็นไรอะครับ
ๆ
แล้วเราก็จะหลังๆเราก็จะถ้าเขาเห็นว่าเขาแอคเราก็จะเริ่ม fierce ใส่เขา
เฟียส
เราจะเริ่มมีจริตเคี้ยวหมากฝรั่งทิพย์เข้ามาแบบ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย คือ
จริงฮะแล้วผมก็จะ react แบบ
อะไร
<laughs> มันก็เป็นอะไร
อะไรแบบเนี้ย
แบบใหม่แบบใหม่ครับ
ครับ
แล้วพี่เก่งจะแถลงข่าวไหมครับ
แถลงแถลงข่าว
อ๋อ ลืมมาแล้วเหรอครับ ที่คุณบอกว่าคุณอยากแถลงข่าววันเนี้ย
เออ
แถลงข่าวเรื่องที่บอกว่าอิจฉาพี่เก่งเลยนะครับ คือมันมีประเด็นในอินเทอร์เน็ตว่า
อ๋อ
มันมีมันมีคนไปเม้นในคลิป TikTok ของน้ำปิงว่าอิจฉาพี่เก่งครับ
เออ
<laughs>
ซึ่ง account นั้นเนี่ยมันเป็น
เพราะ
ครับ
account ฮาริสเก่ง
อ่า
เราเลยรู้สึกว่า
ให้เขาจริงไงเขาจริง
คุณถูกแบบว่าแฮ็ก account ไหมฮะหรือว่ายังไง
ไม่จริงๆคือเข้าไปดูคลิปน้องแล้วก็เห็นพี่ๆพิมพ์ว่าแบบพี่ชาพี่เก่งจังอะไรแบบเนี้ยไอ้เราก็แบบอยากแบบก๊อปปี้แบบพี่ๆไงก็เลยแบบพิมพ์แบบนั้นไปอะไรแบบเนี้ย
เออ อ๋อ ก็เลยอยากอิจฉาตัวเองบ้าง
แบบเหมือนเหมือนเราแบบเป็นผู้ชมท่านหนึ่งแล้วก็คอมเมนต์ไปอะไรแบบเนี้ยแต่ดันเป็น acc จริงไง
เออ
ลืมสลับสลับ account ครับผม
<laughs>
ก็เลยโป๊ะ
ก็เลยโป๊เลย
ก็เลยโป๊ะช่วงนี้ชาวเน็ตเขาก็เลยแบบว่า แตกตื่นกันว่า เฮ้ย นี่คือโป๊ะแรงเกิน
เออ
แต่ว่าก็เนี่ยแหละครับหลังๆเขาเริ่มแย่งบทพี่ๆแฟนคลับซะเยอะอะไรเงี้ยก็เลยเป็น
ครับ ชอบแย่งบทใช่ชอบแย่งบท
แย่งบทไปไปหมดคือแฟนคลับเราไม่ค่อยมีบทพูดในการเล่นทักทายกันแล้วครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นจริงๆเป็นห่วงพี่ๆแฟนคลับ
ครับ
อยากให้เริ่มสำรองบทใดๆก็ตามที่คิดขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะได้ต่อกรกับพวกเราได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ
เออเอาอย่างโชว์ล่าสุด
ของ part คู่ของเรา
ของ part คู่เราอ่ะ
อ่าแต่
โอ
มีเต้นรำในงาน
้
อ่า
พระจันทร์เต็มดวง
ครับผม
ฮือฮานะครับมันหวาน
อ่า
ได้เออสนุกไหมฮะ
มันมันเพลินตามัน
มันไม่สนุกมันหวาน
มันหวานแล้วฮะโอ้โหเสิร์ฟไหมฮะ
มันหวานมันหวาน
เสิร์ฟ
เสิร์ฟเสิร์ฟ
เออเสิร์ฟ
มาก
เลย
มาก
ไม่เราอยากขึ้นมาหรือเปล่าครับพี่อยากขึ้นมาเต้นรำกับ
อยากแบบ
อยากขึ้นมาเต้น
พวกเราไหม
เต้นคอมจังหวะ
ด้วยกันเลย
เออ
ก็ อย่างอย่างอย่างที่บอกแล้วว่าจริงๆแล้วแบบเป็นโชว์ที่แบบ คิดนานมากคิดกับน้องว่าแบบจะเอาโชว์ไหนดีแล้วก็เอาเพลงไหนดีอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเพลงเนี้ยมันมันค่อนข้างท้าทายสำหรับKengNampingด้วยครับเป็นเป็นทั้งแบบ
เออ
ทั้งเพลงใหญ่ด้วยแล้วก็ต้องเล่นใหญ่ด้วยทั้งเรื่องเสียงเรื่องโชว์ด้วยอะไร detail มันค่อนข้างเยอะอะไรแบบเนี้ยแต่ก็อยากลองทำดู ครับ
ซึ่งมันทำให้หลายคนอินเพลงนี้ไปสามสี่วันเลยเนาะเป็นอาทิตย์เลยไหม
โอ้
เราเองก็ยังเราเองก็ยังแบบว่า move on ไม่ค่อยได้เหมือนกันเพราะว่าเรารู้สึกว่า
ครับ
moment นั้นที่มันเกิดขึ้นมันค่อนข้างแบบพิเศษมากๆอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมันไม่เหมือนทุกรอบที่เราซ้อมกันเนาะมันจะมีแค่เราสองคนกับทีม choreo หรืออะไรเงี้ยแต่ว่า moment นั้นที่ มันอยู่ในการร้องแบบนั้นแล้วมีเสียงเชียร์ของแฟนๆแล้วมันมีแบบคนอยู่เยอะมากจริงแบบตามเนื้อเพลงเลยที่เขาบอกว่าแบบมีคนอยู่หลายคนมากอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเราโฟกัสแค่แบบคนที่อยู่บนเวทีด้วยกันอะไรเงี้ยมันมันมันคือสิ่งนั้นเลยอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ซึ่งก็ เป็นอะไรที่เริ่มต้นปีได้ดีมั้งครับอุ้ยมีป้าย
อะไรลูก
โอ้
อะไรลูก
อะไรอ่ะ
อุ้ยสวัสดี KengNamping ขึ้นป้ายไวนิวไม่ใช่ ขึ้นป้ายหน้าจออะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปเดียว
มันเห็นนะมัน มันแบบว่าแย่งสมาธิครับต่อก็จริงๆพวกเราก็เดินทางประมาณสามวันครับในการที่จะกลับมาจากพระจันทร์แล้วก็ลงมาถึงโลก
ครับ
โอ้โหสามวันเลยเนาะ
สามวัน
ประมาณสามวันครับ
ทำไมใช้เวลาเดินทางนานจัง
สามวัน
นานอยู่ครับเพราะว่าตอนที่เราขึ้นไปซ้อมกันช่วงแรกๆเนี่ยคือเรารู้สึกว่า อากาศมันค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเมฆเยอะ
อ่า
อากาศเย็นเนี่ยประเทศไทยช่วงนั้นแล้วพอเหมือนแบบโชว์เสร็จปุ๊บเราเราลงเครื่องมาใช้เวลาประมาณแบบสามวันกว่าๆแล้วเราก็ค่อนข้างเหนื่อยอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องไปไปทำงานต่อก็เลยรู้สึก
เออ
ครับ
ว่าอุ๊ย
มันเริ่ม
เป็นประสบการณ์ใหม่ๆดีครับ
มันเริ่มเป็นเรื่องแต่งแล้ว
เออ
เป็นเรื่องเป็นเรื่องแต่งแล้ว
เก่งเก่งเริ่มสงสัยแล้วว่าเอ๊ะอะไรเนี่ย
ครับ เริ่มสงสัยแล้วว่าไปด้วยกันหรือเปล่า
เราไปเจอกระต่ายกับเป็ดบนดวงจันทร์เนี่ยฮะมันก็ต้องไปให้ถึงถิ่นถึงที่กว่าจะกลับมา
อ่า ไปให้ถึงไปให้ถึง
ไปไม่ถึงไปไม่ถึง
แวะตรงสลกบาทนิดนึง
ฝันให้
ก็ลบ
ซื้อโมจิ
ไกลไปให้ถึง ครับผม
ครับประมาณนี้
อ๋อโอเค เอา
ฝากถึงเราแฟนๆนะคะหลังจากนี้มีอีกหลาย ๆ งานให้แบบได้ไปติดตามให้กำลังใจกัน
ครับ
โอ้ก็ฝากพี่ๆแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับหลังจากนี้ก็น่าจะมีอีกหลากหลายผลงานให้ทุกคนได้ติดตามนะครับที่สำคัญคือเขมจิราต้องรอดนะครับเข้าสู่คิวที่แปดแล้วนะครับฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมใช่
คือมันร้อย
ทำไมฮะคิวที่แปดมันน้อยไปเหรอ
มันน้อยไปเหรอครับ
ใช่ พี่นึกพี่นึกว่าไปไกลกว่านี้แล้ว
อ๋อนึกว่ามันมัน
โอ้
นึกว่า
ยี่สิบ
ใช่
อะไรแบบนี้แล้วเนี่ยอ่าคิวที่แปดค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เออใช่
เออ
เออ
ช้าๆได้พาเล่นเล่มงาม
เออเล่น
เริ่มงาม
ครับ
งามเรา
เล่นงานซะละ
เออ
เราเราเราเน้นเราเน้นความละเอียดเนาะเออ
เล่นงานอะไร ครับผมเน้นความละเอียดฮะก็ฝากพี่ๆทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ใช่ก็ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราออกกองเราดูฤกษ์ตลอดนะครับ
ครับ
คือถ้าฤกษ์ไม่มีออกกองปุ๊บเราไม่ออกเราไม่ยอม
ต้องดูเลิกดีด้วย
ต้องดูเลิกษ์
ต้องดูฤกษ์ดีด้วยดูว่าอย่างที่บอกว่า
ของเขาแรกอะเนาะ
ครับ
แล้วจุดที่เราไปออกกองเราต้องดูว่ามันอยู่ในจุดยุทธศาสตร์และติจูดที่มันแบบเลิศไหมอะไรเงี้ย
ไปเรื่อง เรื่องแต่งเรื่องแต่งจากไม่แล้ว
เออ
ครับ
มันไม่ได้ครับเพราะว่าอย่าง location ที่เราใช้เนี่ยเราต้องดูแล้วว่าอุ้ยมันคือองศาที่ถูกต้อง
เออ
คือมันมันตรงกับจุดและที่จุดที่มันไม่ร้อนเกินไม่หนาวเกิน แล้วมันจะทำให้เรื่องของเราเนี่ยเข้าถึงบทบาทเราอินมากขึ้น
เออ
คนดูมันจะได้รับถึงแบบไอเย็น
เออ
ครับ
เออ
ไอร้อน
เออ
ความน่ากลัว
ไปเรื่อย
เออ
เสียงหายใจอะไรเงี้ยครับ
แล้วเนี่ย
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับซีรีส์เรียกได้ว่า
โอเคพี่จะรอดู
โฟร์ ดี เอ็กซ์ ห้า ดี เอ็กซ์ มาหมด แต่
อ่
เออ
ก็อยากให้รอดู
า
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเก่งตอบอยู่คนเดียวค่ะ
ครับ
ครับ
ตามนั้นแหละ โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เหลือเกิน
ครับ
ขอบคุณครับ